เอาลิเวอร์พูลไม่อยู่จริงๆนะครับแม่กำลังจะจบเกมอยู่แล้วนะครับหงแดงลิเวอร์พูลกำลังจะเสมอกับเบอร์ลี่นะครับแต่สุดท้ายครับเทพีแห่งโชคก็ยังอยู่กับทางลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่ามาได้ลูกจุดโทษครับแล้วก็เป็นบังโมนะครับสังหารไม่พลาดครับวิ่งเข้ามากดด้วยซ้ายเปรี้ยงเดียวครับลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มหน้าตาเฉยอีกแล้วนะครับเกมโดยรวมวันนี้นะครับแน่นอนครับลิเวอร์พูลครองบอลบุกอยู่ฝั่งเดียวนะครับแต่สิ่งที่ลิเวอร์พูลมีปัญหานั่นคือจบสกอร์ไม่ได้นะครับคือในวันที่แย่ๆครับยิงยังไงก็ยิงไม่เข้าบุกแล้วบุกอีกบุกจากทุกทิศทุกทางแก้เกมแล้วแก้เกมอีกก็ยิงไม่เข้านะครับ ก็มันเป็นวันที่แย่นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับฟุตบอลครับขอแค่มีหนึ่งประตูทีมก็ได้สามแต้มครับ นาทีสุดท้ายครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับลิเวอร์พูลเองก็มาได้จุดโทษที่เกินความคาดฝันของแฟนๆหลายๆคนนะครับผมเชื่อวันนี้แฟนๆของลิเวอร์พูลหลายคนนะครับก็อาจจะมีการทำใจแล้วนะครับว่าเอ๊ะช่างมันเถอะสัปดาห์นี้ก็อาจจะ ต้องปล่อย ให้ แต้มหลุดลอยออกจากมือไปบ้างนะครับเพราะว่าพยายามบุกแล้วพยายามบุกอีกแต่มันก็ยิงไม่เข้าสักทีนึงนะครับแนวรับของเบอร์ลี่ก็ต้องชมเลยนะครับว่าวันนี้ก็ แข็งแกร่งนะครับลิเวอร์พูลเจาะยังไงก็เจาะไม่เข้านะครับนั่นแหละครับ พอมาได้จุดโทษในช่วงท้ายเกมนะครับฮันนิบาลครับ คือก็ไม่รู้ว่าอะไรไปดลใจเข้าสิงฮันนิบาลเหมือนกันนะครับจังหวะที่ฟริมปงเปิดไปแล้วก็รู้ทั้งรู้นะครับว่า กฎของ พรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับถ้าเกิดคุณยื่นมือออกไปเจตนาทำให้ร่างกายมันใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็จะเสียจุดโทษทันทีนะครับ วี อาร์ ทุกอย่างอะไรมันก็มีหมดนะครับสุดท้ายก็ไม่รอดครับก็ลิเวอร์พูลได้จุดโทษแล้วก็เป็นบังโมซัดเข้าไปนะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าสามแต้มในวันที่จริงๆมันควรจะได้หนึ่งแต้มถูกไหมครับคือ เอาแบบนี้ดีกว่าจริงๆลิเวอร์พูลเล่นเนี่ยฟอร์มการเล่นคือควรจะได้สามแต้มแหละแต่ว่า ผมเชื่อแฟนลิเวอร์พูลทำใจแล้วว่าบางส่วนแบบ สามแต้มคงยากเพราะวันนี้เจาะยังไงก็เจาะไม่เข้านะครับแต่สุดท้ายนะครับก็ก็ยังมาได้ในช่วงท้ายเกมนะครับก็เป็น มีจังหวะมีโชคนะลิเวอร์พูลนะแล้วก็ถือว่าเป็นการต่อยอดโมเมนตัมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนี่ครับชนะมาสี่เกมติดต่อกันนะครับลิเวอร์พูลก็สถิติสวยหรูครับเป็นทีมเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกจนถึงตรงนี้นะครับที่ชนะมาสี่เกมรวดครับเล่นไปสี่เกมครับก็ยิงไปเก้าลูกแล้วก็เสียไปสี่ตอนนี้เก็บสิบสองแต้มเต็มทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถทำได้ก็ยังคงรักษาระดับได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็รักษาโมเมนตัมได้ส่วน ที่ตามมาครับก็มีอาร์เซนอลนะครับ เล่นไปสี่เกมก็เก็บไปเก้าแต้มครับเก็บเก้าแต้มนี่ก็มีอาร์เซนอลมีสเปอร์ครับแล้วก็มีบอร์นมัธบอร์นมัธปีนี้เล่นดีนะครับแล้วก็เชลซีครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการสะดุดไปเองนะครับก็นำไบรตันจนจะจบเกมอยู่แล้วนะครับแต่มาเสียในช่วงท้ายเกมนะครับอารมณ์ก็น่าผิดหวังนะเชลซีจริงๆสัปดาห์นี้ก็ควรจะได้สามแต้มนะครับแต่ก็ทำไม่ได้ซะเองครับแต่เดี๋ยวมาลุ้นนะครับ ไม่กี่นาทีต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับได้ข่าวว่าแฟนลิเวอร์พูลวันนี้รอเชียร์แมนยูไนเต็ดอยู่หลายคนนะครับอยากจะให้แมนยูช่วยตัดขาทีมอย่างแมนซิตี้นะครับก็ต้องมารอดูแล้วกันนะครับว่าจะจบลงอย่างไรครับแต่ว่าลิเวอร์พูลครับ ก็ ต้องชื่นชมเลยครับว่านี่แหละครับคุณสมบัติของทีมที่จะเป็นแชมป์มันต้องแบบนี้แหละครับวันไหนที่ดูเหมือนว่าจะเก็บสามแต้มไม่ได้ดูเหมือนว่าจะแพ้คู่ต่อสู้ก็จะตามตีเสมอกลับมาหรือวันไหนที่คิดแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ได้สามแต้มแต่สุดท้ายก็ได้สามแต้มแบบที่ลิเวอร์พูลได้ทำได้เห็นในฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาลนี้ก็ลองย้อนกลับไปสิฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลยิงประตูในช่วงท้ายเกมกี่ลูกแทบจะทุกนัดเลยนะครับลิเวอร์พูลในปีนี้ครับ โหดจริงๆนะครับเอาไม่อยู่ครับหงแดงลิเวอร์พูลนะนาทีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสุดๆในเรื่องของโมเมนตัมนะครับพวกเขาก็แพ้ยากแล้วก็ชนะรวดด้วยนะครับ อ่ะก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่เก็บสามแต้มไปในวันนี้แบบหวุดหวิดนะครับแล้วก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงต่อไปแบบเรื่อยๆแล้วก็รักษาจ่าฝูงไว้อย่างเหนียวแน่นครับแต่เพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมแมตช์นี้ของลิเวอร์พูลนะครับอยากจะชมใครบ้างอยากจะด่าใครบ้างก็ลองคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายครับฝากไว้เหมือนเดิมครับสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่แหละครับนี่ครับสแกนกันเลยครับแล้วก็โดดเด่นไปกับทาง All New Suzuki Fronx นะครับ Get ready for the new icon นะครับสิทธิพิเศษเฉพาะคุณครับรับฟรีบัตรเติมน้ำมัน สามพัน บาทสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับแล้วก็รับรถภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไปได้เลยครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรือติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki นะครับ Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับทาง Suzuki ฝากไว้ด้วยนะครับ